เย็นวันนั้นฝนเพิ่งหยุดตก กลิ่นดินชื้นคลุ้งไปกับอากาศ หนูยืนอยู่ในบ้าน มองรถกระบะคันหนึ่งที่จอดอยู่หน้าประตู แม่เปิดประตูออกไปต้อนรับชายร่างสูงใหญ่คนหนึ่งที่เพิ่งก้าวลงมา นี่นะ คนที่แม่เล่าให้ฟัง แม่ยิ้มแนะนำเขาคือแฟนใหม่ของแม่ ชายวัยกลางคนที่ดูภูมิฐาน ใบหน้าคมเข้ม มีรอยยิ้มอบอุ่นแต่แอบแฝงความสุขุมนุ่มเล็ก หนูยกมือไหว้เบาๆ เขามองด้วยสายตาอันนุ่มนวล ก่อนเอ่ยเสียงทุ้มๆ ไม่ต้องเกรงนะหนู เรียกลุงหรือเรียกพ่อก็ได้ หนูชะงักนิดหน่อย ไม่ชินกับคำว่าพ่อเลี้ยง แต่พยักหน้า ยิ้มจางๆ แทนคำตอบ คืนนั้น แม่ออกไปซื้อของ ทิ้งให้เราอยู่สองคนในบ้านเงียบๆ เขานั่งอยู่ที่โซฟา เปิดทีวี ชวนคุยเล่น หนูนั่งด้วย น้ำเสียงเขาใจดี ทำให้รู้สึกอบอุ่นแปลกๆ อยู่กันแค่สองคน เงียบไปหน่อยเนาะ เขาพูดพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ และเขาก็เลื่อนผ้าห่มมาให้หนู ตอนที่ปลายมือใหญ่สัมผัสหลังมือหนู แค่ชั่วครู่ ใจหนูก็เหมือนสั่นวูบวาบ เหมือนฟ้าผ่าลงกลางลำตัว หนูยิ้มแล้วนั่งข้างๆ และระหว่างเรามีระยะห่างเพียงแค่คืบ แต่กลับรู้สึกใกล้เกินไป ทุกครั้งที่หันไปมองตาเขา ก็เหมือนจะโดนดึงดูดเข้าไป บรรยากาศเงียบสงบ จนได้ยินเสียงลมพัด และเสียงหายใจ หนูไม่รู้ว่าเป็นเพราะเพิ่งเจอกัน หรือเพราะสายตาที่เขามองมา มันทำให้หัวใจของหนูเต้นแรงแบบนี้ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง บ้านทั้งหลังก็เหลือเพียงแค่หนูกับเขา หนูนั่งเล่นโทรศัพท์พร้อมกับดูทีวีบนโซฟา ขณะที่เขานั่งพิงผนังอีกมุม แสงไฟสีส้มอุ่นจากโคมไฟทำให้ห้องดูเงียบสงบเกินไป หนังที่เปิดเมื่อวานยังไม่ได้ดูต่อเลย มาดูด้วยกันไหม เขาพูดเสียงทุ้มดังขึ้นเบาๆ หนูเหลือบตาขึ้นมองแล้วพยักหน้า หยิบหมอนกอดพิงไว้ หนังดำเนินเรื่องไป แต่ใจกลับไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะความใกล้ของเขามันชวนให้หัวใจเต้น อยู่ๆ เขาก็เอื้อมมือมาดึงผ้าห่มคลุมให้ เดี๋ยวหนาว ประโยคนั้นเรียบง่าย แต่ปลายนิ้วที่เผลอแตะไหล่หนูกลับทำให้ร่างกายร้อนวูบวาบ หนูชะงักหันไปสบตาเขา ดวงตาคมเข้มคู่นั้นนิ่งลึกราวกับกำลังถามอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด หัวใจหนูเต้นแรงจนหลุดออกมาเป็นเสียงแผ่วเบา ขอบคุณค่ะ เขายกแขนโอบไหล่หนูช้าๆ ร่างกายเราแนบชิดกันมากขึ้นทุกที ความเงียบในห้องนั้นทำได้ยินแม้เสียงหัวใจของตัวเองที่กำลังเต้นอยู่ หนูกลืนน้ำลายแล้วเหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ริมฝีปากแตะกันเบาๆ ครั้งแรกเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะโน้มตัวลงมาแนบสนิทมากขึ้น ครั้งนั้นอบอุ่นอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่วิ่งไปทั่วร่างกาย หนูตอบรับอย่างสั่นไหว มือเลื่อนไปแตะมือเขาเบาๆ เขากอดหนูแน่นขึ้น แต่ละสัมผัสทำให้หัวใจละลายราวกับทั้งโลกในตอนนั้นมีเพียงแค่เราสองคนในค่ำคืนอันแสนโรแมนติก เช้าวันถัดมา แสงแดดอุ่นๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง หนูตื่นขึ้นพร้อมกับหัวใจที่ยังสั่นไหวจากค่ำคืนที่ผ่านมา ภาพสัมผัสริมฝีปากและอ้อมกอดยังติดตราตรึงใจ หนูเดินไปที่ห้องนั่งเล่น เขานั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่บนโซฟา เมื่อเห็นหนูเงยหน้าขึ้น ยิ้มอ่อนโยนแบบที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง เมื่อคืน ขอโทษนะ เสียงทุ้มเอ่ยอย่างระมัดระวัง แต่แววตาที่มองมากลับเต็มไปด้วยความจริงใจ หนูส่ายหน้าเบาๆ ก่อนจะตอบเสียงสั่น หนูไม่ได้โกรธอะไรนะคะ เพราะหนูก็รู้สึกเหมือนกัน เขาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะวางหนังสือพิมพ์ลง แล้วเดินเข้ามาใกล้ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นกันจริงๆดีไหม หัวใจหนูเต้นแรงจนน้ำตาคลอ รอยยิ้มหลุดออกมาอย่างห้ามใจไม่อยู่ หนูซบหน้าลงในอ้อมแขนนั้น รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบปลอดภัยและอบอุ่น คราวนี้เต็มไปด้วยความมั่นใจและคำสัญญาที่จะดูแลกันตลอดไปแบบไม่ต้องพูดออกมา วันนั้นหนูก็รู้แล้วว่าเราสองคนไม่ใช่แค่คนที่เลี้ยงดูแลหัวใจของกันและกัน แต่เป็นคนที่มอบหัวใจให้ดูแลและพร้อมที่จะก้าวด้วยกันตลอดไป